สดีครับนี่ผม Jameindy นะครับและอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Sunday City Life Sim นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือสไตล์เดียวกับพวก The Sim การจำลองการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้ตัวเกมมันเปิดให้บริการใน iOS มาก่อนนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับแต่ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน Store ประเทศไทยนั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับอันนี้จะเป็นแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละครและก็ภาพกราฟิกภายในเกมนี้นะสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมแนวซิมนะครับการจำลองการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาในเกมนะครับก็จะเป็นทั้งเวลากลางวันแล้วก็เวลากลางคืนเลยนะครับกราฟิกสามารถเปิดได้สุดกว่านี้แต่ว่าเปิดสุดแล้วมันจะกระตุกตอนที่แบบเราหันจอหรืออะไรแบบนี้นะครับ มีแผนที่ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังเปิดอะไรไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเล่นตามตัวภารกิจนะครับเพื่อทำการเปิดร้านคาเฟ่ของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวจริงๆจะมีอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับในส่วนของตัวเมนูต่างๆนะแต่ในช่วงแรกนะครับถ้าจะเล่นก็คือไปตรงนี้เลยนะครับไปที่ร้านกาแฟของเราก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะ ให้เรามาตรงนี้นะครับนี่ ก็คืออย่างแรกเราจะเปิดธุรกิจนะครับก็คือในส่วนของตัว business ตัวนี้นะครับก็คือร้านกาแฟนั่นเองนะครับฟังก์ชันการเปิดร้านตรงนี้มันอำนวยความสะดวกมาให้เรา
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center มีพื้นที่อื่นๆที่เราสามารถปลดล็อกได้อีกแต่ว่าในช่วงแรกครับเขาให้เราทำการอัปเกรดตรงนี้ก่อนนะครับพร้อมที่จะทำการเปิดร้านนั่นเองนะ รู้ครับแบบอลังการงานสร้างแบบเรื่อยๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ Level Up นะครับ พอ Level Up แล้วนะครับมันจะทำการปลดล็อกไอเทมใหม่ๆอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับปลดล็อกสกูตเตอร์นะ เหมือนมันยังมีบั๊กหรือมันเป็นแสงแวบๆเนี่ยน่าจะเป็นบั๊กเกมนะครับ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกก่อนนะครับอันนี้ออกมาด้านนอกแล้วนะครับเหมือนจะเจอผู้เล่นอื่นด้วยนะครับอันนี้เขาเลเวล12นะครับสามารถทำการ add เพื่อนกันได้นะ ตัวเกมถามว่าเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นกับเพื่อนได้นะครับนะดูดิตัวละครเราแบบ เท่กว่านะเท่กว่า แต่ตัวภาพกราฟิกอ่ะมันเห็นว่ามันจะเป็นเส้นๆอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปัญหาบั๊กสำหรับโทรศัพท์ที่ผมใช้หรือเปล่านะ แต่ตอนที่เปิดมาช่วงแรกไม่เป็นนะครับแต่เล่นไปแป๊บนึงเป็นนะครับเนี่ยหายละนี่เป็นนะครับมุมมองแบบนี้ไม่เป็นแต่มุมมองแบบเมื่อกี้เป็นอะไรกันนี่ เราวิ่งกลับมา เส้นหายไปนิดนึงนะครับ เราไป ตัวภารกิจนะครับเดี๋ยวมันจะมีภารกิจให้ทำนะครับอย่างเช่นทำงานนะครับในส่วนของการติดป้ายประกาศนู่นนี่นั่นหรืออะไรแบบนี้นะแล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรนะครับมาตรงนี้ก่อนตรงนี้เป็นโชว์รูมรถนะครับ แต่ว่าที่เราได้ก็คือสกูตเตอร์ เราได้สกูตเตอร์อันนี้มีบั๊กนะครับที่กระพริบไปกระพริบมานะเป็นบั๊กโทรศัพท์ผมแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ ตัวเกมมันยังไม่เปิดให้บริการแบบทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นมันยังมีบั๊กให้เราเห็นอยู่นะ ทีนี้มาต่อกันนะครับหลังจากได้สกูตเตอร์มาแล้วนะครับภาพมันจะเป็นเส้นๆหน่อยนะแก้บ่ได้นะครับผมลองแบบ ออกเข้าใหม่แล้วลองรีแล้วนะครับมีปัญหานะ สำหรับตรงนี้นะครับผมทีนี้นะครับมาที่จุดภารกิจตรงนี้นะครับเพื่อมาทำในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรนะเหมือนคล้ายๆมารับภารกิจครับ ภารกิจตัวนี้นะครับ มันจะมีบอกนะว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากทำเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้เงินรางวัลในเกมนะครับผม อันนี้จะเป็นภารกิจที่ให้เราทำการติดป้ายประกาศเฉยๆนะ ติดป้ายประกาศเฉยๆทีนี้นะครับเราก็มาตรงนี้กันต่อเลยนะครับนะนี่มีรถไปมาด้วยนะครับนี่รถเท่ๆเลยนะครับก็มีผู้เล่นในเกมด้วยนะ คือเกมนี้มันสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะครับผม หลังจากที่เราทำภารกิจอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปปรับปรุงร้านของเรานะครับอันนี้จะเป็นผู้เล่นในเกมนะ นี่ครับผู้เล่นในเกมเต็มไปหมดเลยนะหรือว่ามารับตัวภารกิจเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมีตัวภารกิจนะครับให้เรารับเนาะ ภารกิจที่เรารับแล้วนะครับเราจะเอาเงินไปแต่งร้านนะครับ นี่มีการขับรถแบบนี้ด้วยนะ นี่ครับ ระบบการขับรถเป็นไง นี่ก็ง่ายดีนะ นี่ครับ เมืองก็ ใหญ่ประมาณนึงนะครับอาจจะไม่ได้เป็น Open World แบบเต็มเต็มเวอร์แบบใหญ่มากๆเลยขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีพวกร้านเสื้อผ้าหรืออะไรแบบนี้ให้เรา ใช้งานด้วยนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับพวกรถให้เราปลดล็อกด้วยนะครับ แล้วถึงแล้วหรือว่าลง นี่เหรอ ยังไง คือถึงแล้วลงเหรอ อ๋อ เอาของไปส่ง <laughs> มาส่งของนะ โอเค เป็นพนักงานส่งของแบบไกลมากนะทุกผู้ชมครับ ระยะห่างจากที่รับ quest มาประมาณสักไม่ถึง500เมตรนะ แต่ภาพมันเป็นเส้นนะ เซ็งจังเลยเว้ย แก้ไงได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวลองดูตั้งค่าดีมันสามารถแก้ไอตัวเส้นอะไรได้ไหมนะครับผม ในส่วนของตัวกราฟิกนะเดี๋ยวลองปรับกราฟิกต่ำดูนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ต่ำลงมาอีกนะครับจะดูไม่หายนะไม่น่าจะเกี่ยวกับการตั้งค่าตัวกราฟิกแล้วนะครับ น่าจะเป็นปัญหาที่ ตัวเกมกับโทรศัพท์นั่นแหละนะครับต้องรอเขาอัปเดตเพื่อทำการแก้ไขนะ ถอยไปส่ง quest ครับ ว้าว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  ถอยดีๆถอยดีๆ โอเค พ้นไหมพ้นอยู่ครับพ้นอยู่ พ้นอยู่พ้นอยู่ ดีไม่ชนกัน ลงครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ดูนะว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะ50อู้ จัดเต็มครับผม นี่ครับจัดเต็ม โอเค ไปรับตัวภารกิจได้นะสมมติว่าเราจะหาเงินเพิ่มนะครับแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ ร้านเรานะครับสกูตเตอร์ เพื่อทำการอัปเกรดสิ่งของเพิ่มเติมนะครับภายในเกมนะว่ามันทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่านะครับ นี่ ยังไม่ได้เปิดร้านเลยนะครับอยู่ทางฝั่งนี้ โอเค เข้าไปแต่งร้านกาแฟของเราต่อนะครับแต่ละคนก็จะมีร้านเป็นของตัวเองนะครับเหมือนจะไปเยี่ยมร้านไม่ได้มั้ง ตกแต่งนะครับ มันจะเป็นการ unlock แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคล้ายๆการอัปเกรดนะครับ เนี่ย นี่ ทำการอัปเกรดนะครับแบบนี้นะครับมันจะค่อยๆปลดล็อกไปนะ อันนี้ อัปเกรดไปเลย นี่มันจะเปลี่ยนของต่างๆให้นะครับ บางอันนะครับยิ่งอัพยิ่งดีนะมี skin ใหม่มามีของเพิ่มเติมใหม่มาแล้วนะ อ่ะอัพไป นี่มีโซฟาคือช่วงแรกพยายามหาเก้าอี้โซฟาอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับคือพอ1ดาวมันจะเป็นแบบหนึ่ง2ดาวเป็นแบบหนึ่ง3ดาวเป็นแบบหนึ่งนะครับมีโต๊ะแต่ไม่มีเก้าอี้นะครับเราก็ต้องซื้ออีกรอบหนึ่ง มีรูปมีเก้าอี้มาแล้วมาแบบจัดเต็มนะครับใกล้ๆพร้อมเปิดแล้วนะ คือเราต้องไปฟาร์ม เงินในเกมมาแบบเยอะๆนะถึงจะสามารถอัปเกรดได้แบบจัดเต็มนะครับนี่มาแล้วโต๊ะเคาน์เตอร์นะ เหมือนจำลองการเป็นกรรมกรนะผู้ชมครับไปหาเงินมาก่อน <laughs> ก่อนจะทำงานในร้านได้นะ จะมีร้านเป็นของตัวเองเดี๋ยวมีรถกอล์ฟด้วยนะครับ ทำการปลดล็อกนะ น่าสนใจนะครับเกมนี้แต่มีปัญหาเรื่องจอเป็นเส้นๆแบบนี้ผมไม่รู้ว่า คนอื่นจะเป็นหรือเปล่านะมือถือผมไม่ได้ใช้ Snapdragon นะครับบางเกมมันก็จะบั๊กๆแบบนี้แหละนะ อันนี้ครับทีนี้ก็มีในส่วนของตัวการฟาร์มนะครับ Business นะครับ Profit นะครับตัวนี้เราจะได้ในส่วนของตัวนี้นะครับเงินต่อวันก็คือประมาณ 17,000 นะ โดยประมาณนะครับถือว่าแหลมเลยแหลมเลยนะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะใครอยากจะลองเล่นก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ